ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะ กล่องนี้อะไรไม่รู้เนี่ย ยังไม่ดูจะให้ผมเปิดไหม หรือไม่ต้องเปิด กล่องนี้ไม่เปิดเนี่ย หนักอึ้งเลย เอา10,000เดียวเนี่ยเอา ไม่เปิดเอา10,000เดียว พี่อัตพล
เฮ้ยยังตามทันทัน ทัน ทันจะกินมาทัน
พี่อัตพลยังทันเอ้า ตายแล้ว เฮ้ย นี่เหรียญรุ่นแรก วัดกลางคลองคอย ปี16พิธีใหญ่มาก เพราะเงินก็มาเสก โอ้กี่เหรียญเนี่ย ตายแล้ว ผมแบ่งในไลฟ์1,000 กว่าบาท แล้วไม่ค่อยเจอด้วยเหรียญรุ่นแรกวัดกลางคลองคอยอ่ะเนี่ยพระยืนอุ้มบาท วัดกลางคลองคอย20เนี่ย ผมแบ่งเหรียญละ1,000 กว่า20นี่ถ้า500นี่คือ10,000แล้วนะ95 101 101เหรียญ เท่ากับเหรียญละ100โอ้โห ครับ
เขียนอะไร
ครับพี่ทิพย์การคือพี่เขาอะใส่ 1,000 ก่อนแล้วเขาก็ใส่
ตามมา
10,000 ตามมา
ปี 1,000กับปีหนึ่ง
นะครับ ปิด 1,000 แล้วก็ปิด 10,000 ตามมานะครับ ซึ่
มันติดกันทัน
งติดกันและทัน ผมต้องบอกนะซึ่งติดกันและทัน นะครับ ซึ่งขึ้นติดกันและทันผมมารักแฟนเพจทุกท่านผมบอกเลยไม่ต้องกลัวครับนะรักทุกท่าน แต่ว่า เราก็ต้องพันท้ายนรสิงห์ ยังยอมตายเพื่อรักษากฎมนเทียนบาน ผมก็ต้องรักษากฎ ผมก็ต้องรักษากฎ นะครับ นะให้ พี่ๆเหมือนกัน นะครับเอาอย่างนี้ มีใครบ้างนะ มีใครพิมพ์มาบ้างลูกเอ้ย พี่ อนุพลพี่สุทินพี่ทิพย์พี่ทวีพี่ศักดิ์บดินทร์เอาอย่างนี้ นะครับ ถึงพี่ศักดิ์บดินทร์น่ะ นะครับใครรับเนี่ยเอาไปคนละเท่าไหร่เลยแอดเด้คนละ20เหรียญใช่5คนครบ100พอดี ก็ให้พี่อัธพลเขา21ไง ที่เหลือนะเอาไปคนละ20เหรียญ ก็โอนคนละ 2,000 ถ้าโอเคกด1มา ถ้าโอเคกด1มานะครับโอ้โหแต่เหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลยนะพ่อเงินเป็นเจ้าพิธีพ่อเงินปู่โต๊ะ
ก็เท่ากับว่าพี่
เหรียญวัดกลางของแรกเป็นพี่อัธพลจะได้21เหรียญโอน 2,000 พี่สุทิน20พี่ทิพย์20พี่ทวี20ใช่ไหม แล้วก็พี่ศักดิ์นนท์
สักกิโน
ศักดิ์นนท์อีก20ถ้าเอากด1มานี่เหรียญรุ่นแรกวัดกลางคลองคอยพ่อปู่โต๊ะพ่อเงินเสก โอเคเรียบร้อยนะครับ5ท่านที่ผมเอ่ยรายนามขอตะกร้าหน่อยแอดเนี่ยพอไม่เปิดเป็นแบบเนี้ยนะแล้วหาเหรียญเนี้ยในสนามพระไม่เจอด้วย ถามว่าเพราะอะไร นะครับเพราะเหรียญรุ่นแรกวัดกลางคลองคอยเขาเก็บกันหมดนะพิธีใหญ่ นะใครบอกว่า พระแท้ นะ จะไม่เจอเยอะๆเนี่ยเจอเยอะๆแล้วพร้อมกันเลย อ่ะโอเคครับ อ้าว ในถาดนี้ โอ้โหรูปของ อ้าว นี่ฮะพระมหาปิ่น วัดอริยวงศาหรือวัดป่าพระธาตุเขาน้อย นี่ ถ้าเป็นพระเกจิสายกรรมฐานนะครับ นะโอ้มหาปิ่นนี่มีรูปเอาไว้อวด เจ้าต่อสายตรงหน่อยไอ้มินเก็บดีๆพรุ่งนี้ไปอวดเจ้าต่อลูก ใส่ซองที่ขนาดเท่ากันนั้นได้ไหมจะรักษาสภาพไว้อย่างดีเลยถาดนี้มีอะไรวันนี้บ้างเอ้ามาดูกัน โอ้โหเอามา มา ครับ อันนี้ส่งไปเลี่ยม นะเหลือ2 เม็ด ลูกอมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ยอันนี้ หลวงพี่อะไรอ่ะอยู่ในวัดอ่ะเอาจีวรหลวงพ่อมาทำอันนี้ชัดเจน แล้วก็ ชิ้นส่วนสมเด็จ นี่เนื้อสูตรสมเด็จเลย นะชิ้นส่วนสมเด็จ แม่ แต่เนื้อเนี้ย บูนาค ปู่นาคปู่หินน่ะจะเนื้อแห้งๆแบบนี้ แล้วเห็นแขนไหม แขนเนี่ยเขาจะออกหักศอกกว้างๆ แหมแต่พอแกะมาแล้วส่องไป พยายามจะแกะให้เป็นชิ้นส่วนสมเด็จ วันละครั้งอะเนาะ เนี่ยแต่พอส่องข้างในก็เป็นเนื้อสูตรสมเด็จเหมือนกันแต่อันนี้เป็นยุคปู่หิน ปู่หินปู่นาคเนื้อนี่แหละ ใครจะเอาไปไว้ดูเนื้อก็ได้เอา1,000 เดียว เอา1,000 เดียว นี่อันนี้สมเด็จนะยุคปู่หินปู่นาค8 ฝา นี่ถ้าจะถึงสมเด็จโตก็ต้องเนื้อผ่านนี้เข้าไป ครับ PTJ ปิด 1,000 ผงใบลาน พิมพ์ประภามณฑลปู่สุข ถามว่าแท้ไหมนะสำหรับผมแท้แน่ นะครับอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วกล้องพี่อัดอยู่ไหนลูก อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมต้องใช้กล้องตัวนี้ เนี่ยมา 10x เมื่อกี้ 8x แต่ยุคไหนใครทำว่ากันไปแต่แท้แน่ นะครับ แล้วก็อันนี้ เขาเขียนมาว่า มียัน34ไม่มียัน22อ้าว เป็นพระ นะครับที่ ทำตามพิมพ์นะ พระพิจิตรเขี้ยวงู เพราะพระพิจิตรเนี่ยเขาล่ำลือเรื่องความเหนียว เขาล่ำลือเรื่องความเหนียว นี่พิมพ์เนี้ยพิมพ์เนี่ย เขี้ยวงูเม็ดข้าวเม่าเนี่ยพอพระนเรศวรยังใช้ นะครับ นี่ ติดพระมาลาออกรบนี่ คนก็ใช้พิมพ์นี้ทำ เนี่ย ล้อพิมพ์กันมานะเอา นะครับเอาใครอยากได้ เนี่ย มีกี่องค์เนี่ยเมื่อกี้เขาก็เขียนไว้แล้วนะไม่มียันกี่องค์นะ ไม่มียัน22เนี่ย โอ้โห ให้แฟนเพจได้เข้าถึงกันมากไปส่องแต่เก่านะโอ้ถ้าได้ดูตัวจริงเนี่ยเก่าผมบอกเก่ามากด้วย เก่าชนิดที่เรียกว่า2480นะต้องมีอ่ะ80 90นะ นะเอาอยากให้แฟนเพจเอาไปใช้ใครจะปิดกี่องค์ก็ได้เอาองค์ละ200เนี่ยไปองค์ละ200หลวงปู่นะวัดหนองคลายเนี่ยเอาองค์ละ200ไปเนี่ยมี22องค์จะปิดกี่องค์ก็ได้ถึงพี่อยู่ตรงนี้ได้1องค์เท่าที่ผมอ่านรายชื่อมาได้แค่นั้นนะ เนี่ยมียันอุณาโลม เอาไปคู่กันนะอันนี้มี33องค์เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดพระหลักแล้ว อันนี้เอาไปองค์ละ300อ่ะเอาไปองค์ละ300อ่ะ ปิดกี่องค์ก็ได้อ๋อ34องค์ นะครับจบที่พี่ศักดิ์ชัย10องค์เป็น34ใช่ไหมแอด จบที่พี่ศักดิ์ชัย10องค์ ได้ทุกคนครบตามนี้ครับ เพื่อนๆว่าองค์นี้ที่ไหน เวลาเลี่ยมพลาสติกอ่ะผมไม่อยากแกะเพื่อนๆว่าที่ไหน มีใครรู้บ้างว่านี่ที่ไหน นะมีใครรู้บ้างว่านี่ที่ไหน ดูดีๆอาจารย์วุฒิ ส่องดูเนื้อก่อน เอานี่เนื้ออะไรดีกว่า จริงๆผมอยากจะแกะให้ดูเนื้อนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีแกะก่อนไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่เข้าใจ แล้ววันนี้ผมต้องบอกเลยเป็นวันที่ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องเทพผมด้วย ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องเทพผมด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะส่องให้ลึกซึ้งก่อน ปู่สุขบอไทยใครตอบถูกบ้างเนี่ย ก่อนจะพูดถึงสมเด็จต้องถามมีใครรู้จักเหรียญพระครูดำบ้างไหม นะครับที่เขายัดเป็นใต้ไม่ใช่ใต้หรอก เฮ้ย โอ้ยผมทำเหรียญพาหลวงพ่อกลับวัดอยู่กับจ่าเจ๋งมโนลมผมจะไม่รู้ได้ไงฮะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแกะแล้วมาเฉลยให้ ท้าวฮิรันฮู ใครอยากเป็นเศรษฐีให้บูชาท้าวฮิรันฮู เพราะเมืองทวารดีเมืองค้าขายอาณาจักรใหญ่โตในยุคนั้น ก็ สร้างท้าวฮิรันฮูเป็นรูปเคารพขึ้นมา ท้าวฮิรันฮูเอา 3,500 3,500 บาทท้าวฮิรันฮู พี่ทวีปิดเนี่ย น้อยคนจะรู้จักเป็นรูปนะ เทพศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรทวารวดี แม่ เก่าไหมกะลาตาเดียวแกะเป็นรูปพระพุทธ ก็คือในตัวกะลาเองต้องเป็นกะลาอาถรรพ์ เอา 2,500 เหมือนกันเอา 2,500 บาท โอ้โหดูอันนี้ได้ก็ดูกะลาพ่อน้อยได้อะ 2,500 บาทนะครับ อันเนี้ยแกะเป็นองค์พระพุทธเนี่ย นะครับคือทำองค์พระพุทธจาก นะกะลาตาเดียวนี่เรียกทรัพย์เรียกลาภพี่ทิพย์อ่ะพี่ทิพย์ได้ไป แต่ที่แบบว่า จ้าบเลย อันนี้เป็นสำริด อันนี้เป็นพระชัย อยุธยา เนื้อสำริด เนื้อสำริดก็จะเหมือนนี่ แป้งสำริด เห็นไหมฮะ เนื้อสำริดก็คือสมัยก่อนน่ะ สำริด ถลุงขึ้นมาจากดินยังไง ก็เอามาเทเป็นพระอย่างนั้น ไม่ใช่เอาอะไรไปผสมอะไรฮะในยุคสำริดก็คือสำริดเลย นะซึ่งยุคสำริดที่มามีมาเป็นพันๆปี เห็นไหมครับ ฉะนั้นพระชัย ที่ทำจากสำริด ก็มีอายุ หลายๆร้อยปี นะ500-600 ปีขึ้นไป นะครับซึ่งสำริดสมัยก่อนถือว่าเป็นสิ่งที่ เขาเรียกนะคือคำว่าสุวรรณ นะทองอ่ะคือสุวรรณไม่ใช่สุวรรณแปลว่าทองนะ ทองนะคือของมีค่าสุวรรณก็คือของมีค่าสมัยก่อนก็เรียกของมีค่า แต่ว่าสุวรรณแล้วความหมายของคำว่าสุวรรณ ก็คือเนี่ยครับ อ๋อนี่เลี่ยมทองกระเช้าทองนี่ก็ต้องหลายตังค์แล้ว นะกระเช้าทองนี่ก็ต้องหลายตังค์แล้วองค์นี้3 นาทีอันนี้คือวัตถุโบราณอันนี้คือแอนทิค อันนี้คือวัตถุโบราณ เนี่ยพระพุทธเนื้อสำริดขนาดแขวนคอ น้อยนัก ส่วนมากจะเจอขนาดบูชา เอาละแบบเนี้ยมีตังก็มีพระเหมือนกันไม่ได้ อายุแบบนี้นะครับ500 ปีขึ้นไปเป็นวัตถุโบราณซึ่งไม่มีวันลดคุณค่าและอานุภาพของพิธีกรรมในอดีต ผมว่าสูงมาก โอ้โหเพื่อนๆสำริดแบบนี้ เราไม่สามารถหาชมได้ในพระยุคปัจจุบันครับ สำริดแบบนี้เราไม่สามารถหาชมได้แล้วหน้านี่คือแน่นอนครับหน้าบ่งบอกเลย อยุธยาตอนต้น ราคาทองก็10,000ไม่น่าเลี่ยมได้กระเช้าทอง นะ แล้วพระแบบนี้ คือต้องบอกว่าเจ้าสัวเขาชอบเก็บ คนใหญ่คนโตในวงการชอบเก็บพระแบบนี้ โหองค์นี้แจ่มว้าว นะพี่วิทย์ เห็นแบบนี้เราไม่เจอกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ ขอดู อยากดู เขาแบ่งปันอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยดูโอ้โหเซียนในตำนานอยู่ข้างนอกพอเจอเสร็จต้องเข้ามาขอดูครับ ไม่ดูไม่ได้ฮะสำริดแบบนี้ครับ ไม่ค่อยเจอนะพระสำริด
เออคือดูไหลเอ้ย <coughs> เนื้อมันไม่เอาเป็น เนื้อใสๆ <coughs> พี่นี่น่าจะแก้เงิน
นี่ฮะเหมือนเป้งโบราณที่ผมให้ดูเนี่ยเหมือนเป้งเห็นไหมเนี่ยเนื้อสำริดสมัยโบราณเนี่ย
ไม่ชอบที่เขาทำอันนี้ด้วยจับทองเลยว่ะ
จับทองเป็นกระเช้า
เออ
โอ้โหหมดเวลาครับ ใช่เล็กๆหายากบูชาสิงห์หนึ่งสิงห์สองที่องค์หลายแสนนะ
ส่วนมากเจอสายใหญ่ไงไม่มีเล็กไง
ใช่ แบบขนาดแขวนคอไม่ค่อยเจอ โอ้ใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ
สามโลด
เป็นวิสาโรจน์ 35,000 บาทครับ โอ้เป็นวิสาโรจน์ 35,000 บาทหาไม่ได้นะจ๊ะ
นี่ เขาเลี้ยงแบบนี้เนี่ยใช้แบบ น่าจะให้ผู้หญิงแฟนเงี้ยสวยนะ
เอางี้ว่าเราไม่เจอกันมากี่ปีแล้วดีกว่า
ก็นี่เห็นในหลายก็เลยเข้าดูนะ
เอาว่าทำเอาเซียนในตำนานอยู่ไม่ได้ต้องเข้ามาขอดูอ่ะส่องให้ช้ำปอดครับ นะฮะ
โอ้เป็นเนื้อแบบนี้เลย
อ้าว อันนี้ พระกู่ทับข้าว อันนี้คือทับข้าวตัวจริงๆนะ พระกู่ทับข้าวตัวจริงๆ
คนเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงโคตรดีเลยนะ
พระกู่ทับข้าวตัวจริงๆครับ นี่ พระแบบนี้ผมอยากทำลงไลฟ์ไว้เยอะๆให้ไปอยู่ใน YouTube เยอะๆคนจะได้เข้าใจ เนี่ยกู่ทับข้าว
เป็นสุโขทัยอะ
เนื้อวัดระฆังเลย
อืมเก้ากึกเลย
เขาไปยัดกันเป็นทับเข้านะแต่มันเนื้อวัดระฆังเลยผมจะบอกให้
เคยฝากกูหรือเปล่า แต่พาดื่มจัดนะครับเนี่ย
นะ คือเนื้อแบบนี้คือสูตรสมเด็จเท่านั้นนะองค์เนี้ยใครเอานะผมเอา 6,500 อยากให้พระดีราคาจับต้องได้พี่รณกิจนะครับพ่อแดงเขาบไดอิฐ กระไหลทอง เจอแต่แบบลมดำใช่ปะล่ะ
อืม
อันนี้กระไหลทอง
เออนี่ก็เพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเคยเห็นนะ
เออ
ส่วนมากเจอลมดำหมดเลยพ่อแดงอ่ะ
อืม
แต่เหรียญนี้กระไหลทอง
อันนี้รุ่นไหนรุ่นพ่อป้าวะ
เอาง่ายนะเพื่อนพ่อแดงย้อนยุคเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยไล่ไม่ถูก แต่หยิบอันนี้มาปั๊บคือความพิเศษคือเป็นกระไหลทองไง
แต่เนี้ยมันแท้อยู่แล้ว
คือเมื่อเหรียญแท้เก๊เราดูได้
อืม
เหรียญแท้เก๊ผมดูได้แต่เหรียญพ่อแดงอ่ะเจอรุ่นไหนรุ่นไหนก็เจอแต่ลมดำไงแต่เหรียญนี้เป็นกระไหลทองรับประกันกระไหลเดิมให้ด้วย
คือ เออใกล้เก่า เออเนี่ยผู้ใหญ่ก็เห็นนะ เส้นผมแกเป็นเส้นเลยวะ
เนี่ยผมได้บ้านนี้มาผมเฮ้ย เอาง่ายๆนะถ้าถามว่าพระ วันนี้เจอเหรียญเนี้ยไม่เช่าไม่ได้ ถามทำไมไม่เช่าไม่ได้รู้ป่ะ
อืม
เพราะเป็นกระไหลทองอ่ะเพราะแดงอ่ะเขาบันไดอิฐเล่นมาเจอลมดำหมดทุกรุ่น
มา
เจอลมดำหมดทุกรุ่น
นี่มัน14หรือ16
แต่เหรียญนี้เจอกระไหลทองเหรียญแรกในชีวิต ผมถามจริง พี่วิทย์หรือใครก็แล้วแต่เล่นพ่อแดงมาเจอกระไหลทองไหมแล้วนี่กระไหลตรงยุคด้วยนะ
หน้านี้เป็นแบบเอาปาก
อาจารย์วุฒิ
ไม่เก่าเลย
แล้วเนี่ยกระไหลตรงยุคด้วย
ดูรูปภาพเหล่านี้
เนี่ยทนไม่ได้นะเซียนในตำนานผมต้องนั่งหาข้อมูลแล้ว
เราเช่าดูอะเพราะมันไม่เคยเจอ
เอา 4,500
มาภาคเส้นชัด ไม่เป็นพวกป้า แต่จริงๆพวกนี้ต้นไม้จะเป็นลมดำหมด คือจริงมีหลายบล็อก
เอา 4,500 พี่สมศักดิ์เดชบวรมงคลเอางี้ดีกว่าอาจารย์วุฒิเล่นหม้อแดงมาเคยเจอเหรียญกระไหลทองไหม พี่สุทินปิด 5,000 เลยไม่ทันครับ
แท้แน่นอน
แท้แน่นอนนะอันนี้โอ้โหนี่มันเกินจะแท้
น่าจะเป็นรุ่นพวกพ่อป่าเนี่ยถ้าลมดำอย่างนี้ยังต้องหลายตังค์เลย
นะเราเจอคือพ่อแดงอะตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายก็เจอแต่ลมดำ
อืม
แต่เหรียญนี้ทำกระไหลทอง
อืม
แจกใครอะ พิเศษขนาดไหนอะถึงต้องทำกระไหลทองแจกอะ
ห้องจริงโรงงานที่ทำคือลมดำมาหมดเลย
ลมดำหมด เจอเหรียญนี้แล้วเฮ้ย นี่ผมน่าถ่ายรูปไว้นะเหรียญนี้ผมน่าจะถ่ายรูป
เออจริงๆหลวงคือหลวงพ่อแดงส่วนมากจะลมดำ
ทุกรุ่นลมดำหมดไม่มีกระไหลทอง
ไม่ว่าเป็นแม่ครัวเป็น รุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือว่าอะไร
และกระไหลเนี่ยตรงยุคด้วยกระไหลเดิมมีเส้นกระเตี๋ยวด้วย อ่ะตกใจไหมสังเกตไหมพ่อแดงมีแต่ลมดำหมดไม่มีกระไหลทอง
อืม
นะครับ
คือก็ต้องลงสมัยนั้นคือว่าเอ้ยแบบกระไรอันนี้มันแห้งนะ
พอสุดยังมีไหม มีแต่ไม่มีราคาเดิมครับ อ่ะวันนั้นใครตามหา นี่ พระ ว่านจำปาสักอันนี้มีองค์ใหญ่ให้เลยองค์นี้เอา 5,000 นี่ว่านจำปาสัก องค์ใหญ่ด้วยไม่ค่อยเจอองค์ใหญ่ด้วย ว่านจำปาสักครับ ครับพี่สุทินปิดวันนั้นมีใครขอผมไม่รู้ ผมไม่ได้ให้เข้าไป พระแก้วพระเจียง สีหายากด้วยสีครามสีฟ้าคราม เนี่ยพระแก้วมรกตหลวงพ่อเจียงวัดเจริญสุขารามเอา 3,000 เนาะ เอา 3,000 บาท เห็นไหมฮะทำไมถึงสร้างพระแก้วพระแก้วถือว่าเป็นพระที่มีคุณค่า นะเวลาสวดมนต์ขอให้พบดวงแก้วเห็นไหมขอให้แคล้วดวงมาร เนี่ย 3,000 บาทผมแบ่งพระเครื่องให้เป็นเพจตอนนี้ นะ ถูกทุกองค์
คุณสั่งป่ะ
ปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคใช้กันไปเถอะ ปิดตาหลวงปู่ศรีปู่ศรีเนี่ยอ่อนกว่าปู่สุขแค่3 ปีนะ
อันนี้หลังใบโพธิ์
หลังใบโพปู่สุขนะกับปู่ศรีเนี่ย เอาว่าพ่อเดิมกับปู่ศรีปู่ศรีอายุมากกว่าพ่อเดิมเยอะ มากกว่าพ่อเดิม7 ปี
หลวงปู่ศรีอายุยืนเนี่ย
ใช่ เนี่ยปิดตาปู่ศรี1
อายุเป็นร้อยปี
2 3 4กี่องค์เนี่ย5 10 องค์เอาไปองค์ละ600
โอ้แต่ก่อนเหรียญนะโหเหรียญรุ่นแรกเหรียญน้าวท่านโห
เอาองค์ละ600 บาทปิดตาหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค หยิบอะไรมาได้แบงหมดนะผมอะ โหหลักร้อยสำหรับปิดตาปู่ศรี พี่นนท์10ถึงที่พี่นนท์นะครับพินรสนิยมไม่ทัน ถึงที่พี่นนท์10 องค์ ผมเน้นพระดีครับ ผมหยิบแต่พระดีซื้อแต่พระดีพระที่ผมอะซื้อน่ะคือดีก่อนแล้ว ผมต้องบอกนะพระเนี่ยผมซื้อพระดีพระที่ผมจ่ายตังค์ซื้อมาให้แฟนเพจนะคือผมต้องรู้ว่าดีก่อน